น้องอุ๋งอิ๋ง ยกพี่ก้อยเป็นไอดอลในดวงใจค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี ที่ทรงอิทธิพลที่สุดณตอนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะไปออกรายการที่ไหน การตอบคำถามของน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ทำให้พี่ๆในวงการทั้งรักทั้งเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งในปัจจุบันนี้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งพูดชัดกลางรายการ ยกพี่ก้อยเป็นไอดอลในดวงใจตลอดมานะคะ เรียกได้ว่าความน่ารักของน้องเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งตอนนี้การจะได้คิวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะคิวแน่นไปจนถึงปีหน้า ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนักร้องสาวหมอลำสาวคิวทองณปัจจุบันนี้ เป็นเน็ตไอดอลวัยรุ่นที่เด็กๆวัยรุ่นก็จะเอาเป็นแบบอย่างก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะน้องสามารถประสบผลสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะ ล่าสุดเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปออกรายการกับพ่อโจยมนิล ผู้บริหารหนุ่มใหญ่ไฟแรงแห่งคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ในรายการโต๊ะหนูแหม่มที่ทางช่อง เวิร์กพอยท์ โดยมีพิธีกรโดยมีพิธีกรพี่หนูแหม่มสุริวิภา โดยช่วงหนึ่งเนาะพี่หนูแหม่มได้สอบถามเกี่ยวกับไอดอลในด้านของหมอลำในใจของน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีหมอลำไอดอลในใจของน้องเนี่ยเป็นใคร ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ตอบได้อย่างไม่ลังเลใจเลยว่า เป็นพี่ก้อยชาลินี นางเอกสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก้อยก็เคยสังกัดคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งตอนนี้พี่ก้อยก็ได้ออกไปเป็นศิลปินอิสระอย่างเต็มตัวแล้วเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าน้องเนี่ยนับถือพี่ก้อยเป็นเน็ตไอดอลในดวงใจเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าน้องสิไปให้สัมภาษณ์อยู่ไสก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายกพี่ก้อยชาลินีเป็นไอดอลในใจ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนรักน้องอุ๋งอิ๋งเยอะขนาดนี้ เพราะตั้งแต่ที่น้องอุ๋งอิ๋งก้าวเข้ามาอยู่ในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก้าวมาเป็นศิลปินหมอลำวัยรุ่นหมอลำที่อายุน้อยที่สุด น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับความรักความเอ็นดูจากพี่ๆในวงการกันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนอรดี พี่ก้อยชาลินี พี่บิวจิตรฉรีญาหรือพี่ๆในวงการหลายๆคนที่ชื่นชอบและสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ละคนบอกว่าบ่ว่าสิเป็นพี่เบิ้ลปทุมราชที่มาอัดรายการหมอลำไอดอลด้วยกัน ต่างคนทุกคนพี่ๆศิลปินทุกคนบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กมหัศจรรย์ เป็นเด็กสาว เป็นเด็กวัยรุ่นที่ประสบผลสำเร็จในแวดวงการหมอลำตั้งแต่อายุยังน้อย ก็คืออายุเพียง สิบเจ็ด ปี และเข้าวงการมาเพียงแค่ ห้าหก เดือน น้องสามารถมีบ้าน มีรถ มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่อย่างสุขสบาย พี่ๆในวงการหมอลำต่างชื่นชมในความเก่ง และกตัญญู และก็ความเก่ง ความกตัญญู ความอดทน ความมานะของน้อง ทำให้พี่ๆในวงการเนี่ยเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋ง และด้วยพฤติกรรมที่น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ไปลามาไหว้ ไปอยู่กับผู้ใด อยู่ใกล้ผู้ใด น้องก็รู้จักถ่อมโต รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักรุ่นพี่ รู้จักรุ่นน้อง มันเลยทำให้รุ่นพี่ในวงการหมอลำเนี่ย รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะ เวลาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ออกมาโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องในแวดวงวงการหมอลำ หรือเกี่ยวกับชีวิตของน้อง ที่เจอมาในช่วงระยะเวลา ห้าหก เดือนที่ผ่านมาที่อยู่ในวงการหมอลำ ก็จะมีพี่ๆศิลปินเนี่ยมาคอยให้กำลังใจ และก็คอยส่งความคิดหรือคิดถึงน้องอิ๋ง ผ่านคอมเมนต์ทาง เฟซบุ๊ก อยู่เป็นประจำ อย่างเช่น พี่ก้อยชาลินี เวลาน้องอิ๋งโพสต์อีหยัง พี่ก้อยก็จะมาบอกคิดถึง และก็จะมาบอกดีใจ เวลาน้องอิ๋งประสบความสำเร็จ น้องอุ๋งอิ๋งมีบ้าน พี่ก้อยก็จะมาคอมเมนต์บอกว่า เก่งที่สุด ดีใจกับหลาอุ๋งอิ๋ง บ่แม่นแต่พี่ก้อยค่ะ พี่แอนอรดีก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอิ๋งใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน พี่ๆในวงการทุกคนต่างเอ็นดูและรักน้องอุ๋งอิ๋ง แม้กระทั่งอาจารย์สลาคุณวุฒินะคะ ที่บอสโจได้มีโอกาสพาน้องอิ๋งไปเจอในการอัดรายการหมอลำไอดอลเนาะ ในการถ่ายรายการโต๊ะข่าวหนูแหม่มเมื่อวานนี้ ก็ได้ไปเจอกับอาจารย์สลาคุณวุฒิ อาจารย์สลาก็บอกว่า เปิด YouTube มายามใด ก็พ้อแต่คลิปน้องอุ๋งอิ๋ง พ้อแต่ข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง และอาจารย์สลาก็บอกว่าติดตามเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ ขอให้เจริญเจริญ ป๋าโน้ตก็เหมือนกัน ป๋าโน้ตก็บอกว่าชื่นชมในความน่ารัก และให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเด็กที่กตัญญูต่อบอสโจแบบนี้ตลอดไป ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งกตัญญูต่อบอสโจ ยังไงน้องก็ไม่มีวันตกต่ำ และบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งโชคดีมาก ที่ได้มาเจอคนที่จริงใจแบบบอสโจ ที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งในทุกๆด้านทุกๆทาง น้องอิงไม่ว่าจะไปไหนทุกคนจะสังเกตเลยเห็นว่า ทุกคนในแวดวงการเนี่ยรักและเอ็นดูน้องอิง เพราะน้องอิงเป็นคนแบบนี้ มีนิสัยและพฤติกรรมแบบนี้ มีนิสัยที่น่ารักไม่เสแสร้ง มักก็คือมัก บ่มักก็คือบ่มัก จั่งซี้นะพี่น้อง น้องบ่ได้เสแสร้งและน้องก็บ่เคยมีปัญหากับผู้ใดเนาะ และเรื่องนี้ที่บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งยกพี่ก้อยเป็นไอดอลในดวงใจเนี่ย ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการและหลังเข้าวงการ น้องก็ตอบกับทุกสื่อที่มาสัมภาษณ์น้องตลอดว่า น้องมีศิลปินไอดอลคนไหนที่อยู่ในดวงใจน้อง น้องก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าเป็นพี่ก้อยชาลินี นางเอกสาวเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเนาะ เป็นเน็ตไอดอลในดวงใจของน้องมาตลอด ไปที่ไหนน้องก็ตอบเหมือนเดิม ก็แสดงให้เห็นว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความน่ารักความจริงใจอยู่ในตัว ทำให้คนรอบข้างหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยก็อยากที่สิสนับสนุนน้อง อยากสิให้น้องเนี่ยผลักดันน้องไปสู่จุดที่สูงที่สุดสูงกว่านี้ขึ้นไป และถือได้ว่าตอนนี้บอสโจก็ยกน้องอิงเนาะเป็นเพชรเม็ดเอกของวงการหมอลำ และน้องอิงเนาะเป็นหมอลำเน็ตไอดอลที่ทรงอิทธิพลสูงสุดณปัจจุบันนี้ และเป็นหมอลำเด็กวัยรุ่นที่ประสบผลสำเร็จเร็วที่สุดในระยะเวลา ห้าหก เดือน สามารถปิดบ้านราคา สาม ล้านได้ภายในระยะเวลา สาม เดือน สามารถดาวน์รถตู้คันใหม่ให้พ่อกับแม่ได้ สามารถออกรถยนต์ยาริสเงินสดได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวให้อยู่อย่างสุขสบายได้ จากเด็กน้อยที่มาจากความยากจน อยู่กระท่อมข้างคอกงัวบ่มีฮอดฝาบ้าน ฝนมาแต่ละเที่ยกะสาดกะเปิง บอกแม่ว่ามื้อหนึ่งหล้าสิเฮ็ดให้แม่สำบาย จนตอนนี้ปากวาจาสิทธิ์ของน้องอิงเฮ็ดให้พ่อเอกแม่หน่อย ได้มีบ้านหลังใหญ่อยู่ หลบฝนหลบแดด บ่ต้องย้านฝนย้านแดดคือแต่กี้แต่ก่อนแล้ว พ่อแม่หน่อยกับพ่อเอกก็บ่ต้องเร่ร่อนขายของตามตลาดนัดอีกแล้ว เพราะมีลูกค้ำลูกคูณแบบน้องอิง แม่หน่อยบอกว่ามีลูกเหมือนน้องอุ๋งอิงเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง บ่เคยคิดเคยฝันว่าเจ้าของสิสุขสำบายได้ขนาดนี้ ฝันว่าอยากให้ลูกเป็นหมอลำใส่ชุดเพชร ก็บ่เคยคิดว่ามันสิเป็นความจริง พ่อเอกบอกว่าบ่กล้าคาดฝันว่าสิให้ลูกดังขนาดนี้ แค่ลูกได้เป็นหมอลำขึ้นเวทีก็ดีใจแล้ว แต่นี่มันเกินฝันเกินจริงอะพี่น้อง ขนาดพ่อแม่น้องยังบอกเลยว่าเกินฝันเกินจริง นี่แหละพี่น้อง คนดีคนน่ารัก อยู่ไสไผก็ฮักค่ะพี่น้อง